สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับทนายบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูด ขั้นตอนสั้นๆ วิธีง่ายๆ กับการจัดการ กับคนที่โกงเงินเราจากการซื้อของออนไลน์ทางออนไลน์นะครับ ว่าทำอย่างไรให้ได้เงินคืนเร็วที่สุดนะครับ กับคนโกง บางครั้ง การซื้อขายของออนไลน์อาจจะ เงินไม่เยอะ แล้วแต่เดี๋ยววันนี้ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเอาเงินคืนกับคนที่โกงเงินเราจากการซื้อของออนไลน์นะครับ ในฐานะเราเป็นผู้บริโภคนะครับ จะทำกันยังไงนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่ง อย่างแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ ที่มี เช็ดการสนทนาการซื้อขายสลิปการโอนเงินนะครับ รายการการโอนเงินทั้งหมดเก็บ capture และก็ เอาปริ้นออกมาเป็น ใส่กระดาษนำไปโรงพักตามท้องที่ที่เราโอนเงินนะครับ ที่เราโอนเงินไปที่โรงพักไปพบพนักงานสอบสวน บอกพนักงานสอบสวนว่าแจ้งความดำเนินคดีและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พนักงานสอบสวนฟัง นะครับ แต่มันจะก้ำกึ่งระหว่างฉ้อโกงกับ ผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ ก็คือผมเคยทำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้จะมา อธิบายว่าจะเอาเงินคืนยังไงให้ได้เงินคืนนะครับ ก็คือ หากสรุปแล้วพนักงานสอบสวนสรุปแล้วว่าเป็นการฉ้อโกงจริงๆพนักงานสอบสวนก็จะทำสำนวนดำเนินคดีนะครับ แจ้งความดำเนินคดีและลงบันทึกประจำวันให้เรา ส่วนตัวเราก็ต้องขอ เขาเรียกว่าหนังสืออายัดบัญชี ของผู้ที่ โกงเงินเราไปนะครับ อันนี้อายัดบัญชีเขาไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราเอาหนังสืออายัดบัญชีที่พนักงานตำรวจออกให้ที่พนักงานสอบสวนออกให้ไปที่ธนาคาร ธนาคาร ธนาคารเดียวกับบัญชีของผู้ที่โกงเงินเรานะครับ สาขาใดก็ได้ไปส่งให้ธนาคารเพื่อทำการอายัด หลังจากนั้นธนาคารก็จะทำการอายัดเงินในบัญชีให้ เมื่อธนาคารทำการอายัดเงินในบัญชีให้พร้อมกับพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไปยังผู้ที่โกงเงินเรานะครับ อันนี้เราก็นั่งรออย่างเดียวครับ นั่งรอให้เขาติดต่อมา เพราะว่าเงินในบัญชีนะครับ หากมีการอายัดแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ หากเงินในบัญชีของเขามีเยอะ ยังไงเขาก็ต้องมาคุยกับเรา เขาก็ต้องติดต่อมาคุยกับเรา เพื่อจ่ายเงินคืนกับเรา นะครับ แต่ถ้าหากในบัญชี ของเขาที่เราอายัดไปนั้นมีเงินแค่สิบบาทสิบห้าบาท แบบนี้ก็ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงอีกทางหนึ่งในการ ดำเนินคดีนะครับ แต่เราก็ต้องเสี่ยงเพราะว่าเผื่อเราจะได้นะครับ ในกรณีที่มีเงินในบัญชีและพนักงานธนาคารอายัดให้ นะครับ อันนี้ก็รออย่างเดียวรอเขาติดต่อเขาต้องติดต่อกลับมาแน่เพราะว่าทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลยเงินก็ถอนออกไปใช้ไม่ได้เมื่อติดต่อกับเราเรา บางบางครั้งเราแค่ต้องการเงินคืนและก็ต้องการสั่งสอนให้เขา อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอันนี้ก็นะครับ ให้เขา คุยเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเสียหายที่เราได้รับความเสียหายเนี่ยแล้วก็ถอนแจ้งความนะครับเพราะคดีเป็นคดียอมความกันได้นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยเป็นวิธีเป็นวิธีสั้นๆง่ายๆแล้วก็อย่าลืมเก็บหลักฐาน เมื่อโดนฟ้องไอ้เมื่อโดนเมื่อโดนโกงนะครับ เมื่อเมื่อรู้ว่าตัวเองโดนโกงแล้วก็ต้องไปแจ้งความภายในภายในอายุความนับตั้งแต่วันที่ทราบว่าโดนโกงเนี่ยภายในสามเดือนด้วยนะครับมิฉะนั้นจะขาดอายุความนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ